สวัสดีครับผมร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็เป็น iPad Pro สิบจุดห้า นะครับผมก็ลูกค้ามาในการชาร์จไฟไม่ขึ้นไม่เต็มร้อยนะครับผมก็มีอาการ ตัดดับนะครับผมอันนี้หลังจากการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ มีเจอชุดนะครับผมชุดชาร์จมีปัญหานะครับผมช็อตอยู่นะครับ ก็เวลาใช้งานแล้วชาร์จไปเนี่ยมีการตัดดับเลยครับ หลังจากการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถกลับมาชาร์จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกตินะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง iPad ชาร์จไม่เข้าแบตเตอรี่เสื่อมก็ยินดี รับซ่อมนะครับผมก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ มี สิบ สาขาแล้วนะครับ มีสาขาเทอร์มินอลอโศก Union Mall ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับผมแล้วก็เดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ก็มีสาขาวัชรพลนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดก็สามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น เป็นแบตเตอรี่นะครับผมหรือเช็คเมนบอร์ดนะครับเครื่องมีอาการเสียเปิดติดไม่ขึ้นภาพก็ยินดีรับซ่อมนะครับผม แล้วก็มีสาขา Mega Bangna สาขาเดอะมอลล์บางกะปินะครับผมเปิดใหม่นะครับผมแล้วก็สาขาจันทบุรีนะครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถไปใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ อันนี้ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ไม่มีอาการตัดดับแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมใช้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ